สวัสดีค่ะซันค่ะ
สวัสดีครับพี่เก๋ครับ
พี่เก๋คะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาหลังจาก EP ที่แล้วนะครับเรามาแนะนำเรื่องตัว
อืม
Coofix แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาทำการประกอบกรอบรูปกันนะครับ โดยใช้ นี่เลยครับเลื่อยองศานะครับของ Coofix นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องมีไม้ก่อนนะครับ ใช้ไม้จอยนะครับ เพื่อที่จะตัด
ค่ะ
30 องศา นะครับ โดยการใช้ ตัวเลื่อยองศาตัวนี้นะครับทำการตัดแบบนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราประกอบตัวหกเหลี่ยมนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ ยึดไม้ อันนี้เป็นไม้พื้นหลังของตัว ฉากตรงนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นชั้นวางแบบหกเหลี่ยมที่เอาไว้สำหรับติดกับผนังนะครับ โดยใช้กับเครื่องมือของ Coofix ของเรานี่เลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ด้วยที่แบบมีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆนะครับ แล้วก็สามารถทำแบบง่ายๆนะครับเป็นงาน
อืม
DIY แม้แต่น้องซันเองก็ยังใช้ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ขอแนะนำสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นกาวตะปูนะครับแบรนด์จูล็อกนะครับ ที่จะช่วยติดกรอบรูปมินิมอลตัวนี้นะครับ ซึ่งภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ จะติดเหนียวแน่นเหมือนกับเราเจาะหรือเราตอกตะปูเลย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะค่ะสำหรับ EP ถัดไปนะคะซันแล้วก็พี่เก๋นะคะจะมาสาธิตหรือว่าประดิษฐ์อะไรนะคะของโดยใช้เครื่องมือ Coofix นะคะเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ